ยังเป็นเด็กในยุคที่ เขียนจดหมายหากันเปิด magazine แล้วเป็นเพื่อนทางจดหมายอะไรเงี้ยจะมี
เอาแป้งสปริงซองเทลงไปในซอง
ใช่อะไรเงี้ยผมยังโชคดีที่ผมยังเกิดทันยุคนั้น ยังได้ทำอะไรเท่ๆในการเล่นกีตาร์ในตู้โทรศัพท์
อืม
เอลวิสก็ทำแต่ผมยังทัน ยังโชคดีที่เฝ้าโทรศัพท์บ้าน แล้วก็คุยกันโดยที่กลัวพ่อแม่แอบฟัง ยังโชคดีที่ได้โทรไปจีบหญิงต้องโทรไปที่โทรศัพท์บ้าน โดยต้องเตรียมว่าถ้าพ่อรับกูต้องส่งแก๊สถ้าแม่รับกูต้อง แอปกระเทยอะไรเงี้ย
อืม
ยังโชคดี ที่เดทแรกคือการเจอตัวกันเป็นๆและได้พูดได้เห็นหน้าเห็นตากัน
อืม อืมไม่ใช่ผ่านทางรูป
ใช่
ที่โดน Photoshop มาแล้วด้วย
ใช่ไม่ได้เป็นตัวหนังสือตะดึงตะดึงอะไรอย่างงี้ยังโชคดีที่ได้โทรไปฝากข้อความหาหญิงแล้วต้องเขินโอเปอเรเตอร์เวลาเพจเจอร์ รักแรกมันแยกยากอะไรนะคะ รักแรกมันแยกยากพอรักมากจึงยากแยกอะไรแยกอะไรยากเลยคะ รักเธอเป็นคนแรกจะให้แยกก็คงยากก็ต้องอายโอเปอเรเตอร์แล้วถามว่า เด็กสมัยนี้ก็คงไม่เล่นกีตาร์ให้แฟนฟังในตู้โทรศัพท์สาธารณะเพราะว่าก็ไม่ต้องทำงานก็ถ่ายคลิปดิ
อ่าอัพลง YouTube
ใช่ถ่ายคลิปดิก็มันมีอย่างนี้แล้วนี่แต่ผมก็ว่าถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผมเคยทำมา
อืม
ผมบอกผมชอบของผมว่ะ ตู้โทรศัพท์ริมถนนนะมีไฟลงมานะเราจะเห็นภาพมุมไกลและเห็นถนนมืดๆว่างเปล่านะ
รอรถน้อยๆค่อยไปเล่น
รถน้อยๆแล้วแสงตู้โทรศัพท์ก็จะโกลขึ้นมานะก็จะมีเรายืนเงี้ยแล้วเหน็บหูโทรศัพท์เงี้ยแล้วมีหนังสือเพลงเงี้ย
อืม
ก็เล่นเพลงชาตรีเล่นเพลงแจ้งไม่มีข่าวกับใครเพราะว่ามันพอมันไม่มีตรงนั้นเนี่ยหน้ามันไม่ออกเว้ย
อืม
อาการมันไม่ออก มันไม่แบบเอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊แน่อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยคนเราข้างเห็นแม่งมองมุมไกลก็รู้เลยไอ้เหี้ยนี่จะเอาเขาถูกไหมฮะถ้าคนมันมีปลายทางเป็นความใคร่เนี่ย
อืม โอ้ยแม่งเพื่อนอ๋อ อ่าใช่ใช่
มองมุมไกลไม่ต้องฟังว่ามึงคุยอะไรมึงก็รู้
บอกไอ้เหี้ยนี่แม่งจ้องอยู่แม่งจ้องอยู่
ไอ้เหี้ยนี่จ้องไอ้เหี้ย แทบจะงัดกระเจียวออกมาเลยอะไรเงี้ย
อืมงั้นออกมาได้คงงั้นมาแล้ว
ใช่แต่ผมแม่งไม่ได้มีโกไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย
อ๋ออืม
มันก็เลยดูรู้ว่าไอ้เหี้ยมอง คือดูเจตนากันออกซึ่ง อย่างที่ผมบอกผมชอบตัวเองจะตายห่า
อืม
บางทีเรื่องบางเรื่องมันเกิดจากอารมณ์พอเราพยายามหาเหตุผล แม่งจะไม่ได้คำตอบ เรื่องบางเรื่องแม่งเป็นเหตุเป็นผล เสือกพยายาม แก้ไขหรือใช้วิธีการที่ยืนอยู่บนอารมณ์แม่งก็ชิบหาย
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือว่าเวลาตอบคำถามเนี่ยผมจะวิเคราะห์แล้วว่า ใน Twitter นะฮะ นี่แม่งอารมณ์มานี่หว่า ก็อาจจะเริ่มจากการเตือนเขาด้วยหลักใหญ่นี่ก่อน คนถามมาบ่อยอะ ทำดีชิบหายเลย ทำไมเขาไม่รักผมทำไมเขาไม่รักผมเลยครับนะ ทำไมเขาไม่รักหนูเลยครับนะทำดีครับนู่นนี่ ผมแม่งตอบไปเลยอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ตอบนะนี่เป็นในบริบท
อ๋อยังไม่ได้ตอบ
รักไม่ใช่รางวัลตอบแทนความดี
อืม
มึงคิดได้ยังไง
อืมอย่าเอามารวมกัน
อย่ามารวมกันไอ้เหี้ยไปทำมึงทำดีแล้วเสือกอยากให้เขารัก
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน